สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เมย์พาเพื่อนๆมาชมสีธรรมชาตินะคะผืนที่ 8 กันจ้า ผืนนี้เป็นสีธรรมชาติลายดอกพิกุลกันนะคะย้อมครั่งลงโคลนนะคะสำหรับผืนนี้นะคะผ้ากว้าง 1 เมตรยาว 190 เซนติเมตรนะคะผืนนี้เมย์จัด โปรลดพิเศษให้เพื่อนๆเลยนะคะราคา 1,900 บาทเท่านั้นเองนะคะ เผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะสีธรรมชาติลายดอกพิกุลกันนะคะ ผ้ากว้าง 1 เมตรยาว 190 เซนติเมตรนะคะสำหรับผืนนี้นะคะเป็นลายดอกพิกุลกันจ้า สนใจผืนนี้นะคะราคา 1,900 บาทนะคะสำหรับลายดอกพิกุลกันนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะสอบถามแม่ค้าได้นะคะ ค่ะสำหรับผืนที่ 8เอาที่พี่8นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะมาดูอีก2ผืนนะคะสวัสดีค่ะ